ท่านทั้งหลายสำหรับวันนี้ <c oughs> ก็จะพูดถึงมหาปฏิปทานาสูตรในข้อที่วา่าด้ิธิยาบทคำบริยาบทนี่แปลว่าการเคลื่อนไหวตามพระบาลีขอพระบาลีมาอ่านให้ฟังก่อน ธรมาบาลีเร่งกล่าวว่าดูก่อนพิสุทั้งหลายข้ออื่นยังมีอยู่อีกพิสุเมื่อเดินอยู่ก็รู้ชัดว่าเดี๋ยวนี้เราเดินอยู่เมือเ่อยืนอยู่ก็รู้ชัดว่าเดี๋ยวนี้เรายืนอยู่หรือมันนั่งอยู่ก็รู้ชัดว่าเดี๋ยวนี้เรานั่งอยู่เมื่อน,นอนอยู่ก็รู้ชัดว่าเดี๋ยวน,นี้เรานอนอยู่ เมื่อเธอนั้นเป็นผู้ตั้งกายไว้แล้วอย่างใดก็ย่อมรู้ชัดอาการอย่างนั้นดังนี้พิสุทธไหลายย่อมพิจารณาให้กายภายในกายบ้างย่อมพิจารณากายในกายเห็นในเห็นกายภายนอกบ้างย่อมพิจารณาเห็นกายในกายทั้งภายในและภายนอกบ้าง ย่อมพิจารณาธรรมดาคือความเกิดขึ้นในกายบ้างย่อมพิจารณาเห็นธรรมดาคือความเสื่อมไปในกายบ้างย่อมพิจารณาเห็นธรรมดาคือความเกิดขึ้นและความเสื่อมไปในกายบ้างหรือมีสติอยู่ว่ากายมีอยู่ข้าไปตั้งอยู่เฉพาะหน้าเกิดทือนั้นเพียงได้สักว่ารู้ เพียงแต่สักว่าเป็นที่อาศัยที่ระลึกเธอย่อมไม่ติดจูด,ด้ย้ยย่อมไม่ยึดถืออะไรอะไรในโลกด้วยดูก่อนพิสุทั้งหลายพิสุย่อมพิจารณาหิ้งกายในกายเนืองๆอยู่อย่างนี้ <c oughs> นี่สำหรับข้อนี้ตามพระบาลีท่าน,นแสดงออกเห็นชัดในด้านอธิยาบท <c oughs> ว่าเราจะนั่งอยู่ก็ดีเราจะยืนอยู่ก็ดีเราจะเดินอยู่ก็ดีเราจะนอนอยู่ก็ดีท <c oughs> ั้งนี้ก็ขอให้ทราบว่าเวลานี้เราทำอะไรอยู่เป็นอันว่าองค์สมเด็จพระบรมคร,ร,มร,ร,มร,รมูมีความประสงค์ให้ใช้สติสัพชัญญะให้สมบูรณ์ การฝึกอย่างนี้บรรดาท่านพุทธบริษัทก็เป็นการฝึกสมาธินั่นเองสมาธิประกการตั้งใจและบางท่านอาจจะมีความสงสัยว่าทำไมการนอนก็ดีการนั่งก็ดีการยืนก็ยืนก็ดีการเดินก็ด,กกดีทำไมมันจะจึงเป็นประโยชน์กับการเจริญสมาธิ <c oughs> นี่คำว่าสมาธิเดืการตั้งใจด้วยการนึกขึ้นไว้ได้การตั้งใจนี่ก็เรียกว่าการทรงตัวเองทรงจิตไว้ในอาการที่เราทรงอยู่เวลาเราเดินเรารู้ว่าเดินแล้วก้าวเท้าซ้ายรู้ว่าวก้าวเท้าซ้ายก้าวเท้าขวาก็รู้ว่าวก้าวเท้าขวา ก้าวเท้าสั้นหรือยาวก็รู้ว่าก้าวเท้าสั้นหรือยาวจะเดินไปข้างหน้าก็รู้ว่าเดินไปข้างหน้าจะถอยมาข้างหลังก็รู้ว่าถอยมาข้างหลังนี่ไปไป,ไปมามาไปเรื่อยเอาสัมปชัญญะเข้ามาบวกเข้าอีกแล้ว <c oughs> <c oughs> เป็นอนุโอองสมเด็จพระบพิตแก้วให้ทำสติทรงจิตไว้ว่าเราควรจะรู้เวลานี้เราอยู่ในสภาพเช่นไร ในการเดินการยืนการนอนการนั่งเรามีเป็นปกติแต่ถ้าว่าขอกเราลืมคิดท่านเคยคิดบปาหรือเปล่าขณะที่เดินอยู่ท่านมีความรู้สึกว่าเวลานี้เราเดินท่านเคยคิดบ้างไหมม้่อเรานั่งอยู่เรามีความรู้สึกว่าเวลานี้เรานั่ง เดินนอนเดินยินยืนก็เหมือนกันโดยมากเราไม่ได้เอาจิตเข้าไปคิดในเรื่องนี้เป็นสำคัญเราทำความรู้สึกอยู่อย่างเดียวว่านั่นคือเราจะนั่งเพื่อทำธุระกิจอย่างใดอย่างหนึง่งหรือว่าเราจะยืนเพื่อทำธุระกิจอย่างใดอย่างหนึง่งเราเดินเพื่อไปธุระที่ไหน เรานอนเพื่อพักก่อนร่างกายความรู้สึกมันรู้สึกตอนปลายไม่ใช่ตอนตอน้นไม่ใช่รู้ว่าเรายืนเราเดินนอนนอนไปรู้สึกเอาตอนธุระที่เราจะพึงทำอันนี้องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเห็นว่าอารมณ์อย่างนี้ของท่านและบรรดาพวกเราทั้งหลายยังอยากอยู่องค์สมเด็จพระบรม,มครูยังได้ทรงแนะนำ ให้ใช้เวลายืนเวลาเดินเวลานอนเวลานั่งให้ทำความรู้สึกไว้โดยว่าเวลานี้เราทำอะไรนี่เป็นจุดแรกถ้าเราคิดได้อย่างนี้ก็ชื่อว่าอารมณ์ฝึกการในสมาธิในลักษณะองการเคลื่อนไหวของทางร่างกายคราวนี้เราก็มาพูดเรื่องการเดิน <c oughs> เอาการเดินก่อนการเดินนี้เรียกกันว่าจงกรมที่บรรดาท่านพุทธบริษัทต่างหลายมาจะสงสัยว่าจงกรมนี่เขาทำกันยังไงความจริงคำว่าจงกรมนี่ยเขาแปลว่าเดิน,นเวลาเดินจงกรมแล้วต้องตั้งท่าแบบไหนบ้างลนะ่ะต้องใช้เนื้อที่ยาวเท่าไรใช้เนื้อที่กว้างเท่าไร และเดินแบบไหนมันจึงจะถูกนี่เคยได้ฟังบรรดาท่านพุทธบริษัทท่างหลายมาถามก็อยู่เสมอ <c oughs> ว่าในที่บารสถานท่านอาจารย์ท่านแนะนําว่าต้องเดินแบบนี้มันถึงจะถูกต้องเดินแบบนั้นต้องใช้เนื้อที่กว้างเท่านี้นใช้เนื้อที่กว้างเท่านั้นว่าตามพระบาลีในมหาปฏิบัานหน้าสตร อ่านให้ท่านฟังแล้วไม่เห็นว่าพระพุทธเจ้าจะวางท่าไว้เลยไม่ต้องเดินท่าไหนมันถึงจะถูกด่พระพุทธเจ้ามันไม่บอกบอกแต่เพียงว่าถ้าเราเดินเราก็รู้ว่าเราเดินเรายืนเราก็รู้ว่าเรายืนเรานั่งเราก็รู้ว่าเรานั่งเรานอนเราก็รู้เรานอนตอนนี้ท่านเรียกว่าสมถกวิปนา นี้ถ้าเราเดินกันอยู่ก็ขอตอบแค่ง่ายๆว่าจงกรมนี่แปลว่าเดินก็คือเดินแบบปกติธรรมดานั่นเองไม่ต้องไปตั้งท่ายกยกอย่างๆกา็ทำท่าจะยกมั่งจะย่างมั่งจะย่องมั่งอะไรท่านี้ไม่ต้องถ้าคืนทำแบบนั้นแล้วก็ไม่ทันกิน พระพุทธเจ้ามีความประสงค์อย่างเดียวว่าถ้าเราเดินอยู่จงรู้ว่าเวลานี้เราเดินทำสติสัมปชัญญะของเราให้มันทันนี่จะใช้พื้นที่ยาวเท่าไรกว้างเท่าไรไม่จำกัดเราพอใจเท่าไรแล้วก็ใช้พื้นที่เท่านั้นหรือว่าเรามีพื้นที่เท่าไรเราก็ใช้เท่านั้น ถ้าเรามีที่จะพาะในห้องนอนของเราแล้วก็เดินในห้องนอนของเราก็ใช้ได้เดินกลับไปกลับมากลับมากลับไปเวลาจะเดินก็จงทําสติฉัสบสมปชัญญะรู้ว่าเวลานี้เรากําลังเดินอยู่นี่จะเพาะเรื่องนี้นะเวลานั่งก็เหมือนกันนอนยืนก็เหมือนกันวันนี้เราจะซ้อมเรื่องกัรเพราะเดินอย่างเดียวในต,ตอนนี้ ถ้าเราจะเดินให้ดีเราจะทำยังไง <c oughs> ถ้าจะเดินให้ดีเราก็รู้ว่าขณะนี้เราเดินขณะที่เราเดินนั่นก็ควรจะใช้กรรมฐานกองใดกองหนึ่ง <c oughs> ที่เรากำลังจเจริญอยู่ใช้ควบคู่กันไปด้วยเช่นเราจเจริญพุทธานุสติกรรมฐานเก้าเท้าแรกก็พุทธเก้าเท้าที่สองก็โ และเดินแบบธรรมดาธรรมดาการเดินแม้แต่เดินไปธุระเดินไปบินธรรมบาตเดินไปทํากิจการงานก็ควรใช้อารมณ์นี้ไว้ด้วยเพื่ออารมณ์จิตไม่ว่างแจกขุศลให้มันรู้ทั้งโดนรู้ทั้งคําภาวนา <c oughs> ตอนนี้สมมติว่าถ้าเรายังภาวนาไม่ถนัดหรือว,ว่าเราเป็นคนใช้พิจารณาเป็นสำคัญ เราก็ต้องการจะฟังธรรมะข้อใดข้อหนึ่งที่กำลังศึกษาที่กำลังไข่ควรที่กำลังพิจารณาอยู่แล้วก็เอาธรรมะของ,องสมเด็จพระบรมครูเพราะสมัยนี้มีเครื่องอุปกรณ์ใช้มาก <c oughs> ใช้เครื่องบันทึกเสียงสะพายไปด้วยเราจะฟังอะไรขณะที่เดินแล้วก็เดินฟังไปด้วย เดินไปรู้ว่าเราเดินหูเราก็รู้ได้ยินเสียงใจเราก็นึกทราบรู้ว่าเสียงนั้นพูดว่าอย่างไงรร้อมกันไปนั้นถ้าเราฟังเสียงธรรมะโดยเฉพาะว่านี่เป็นเสียงธรรมที่เราต้องการเราหูเรารู้เสียงอยู่ตลอดเวลาอย่างนี้ชอว่าจิตของท่านก็มีสมาธิจากการฟังเสียง ถ้าเรารู้จากการเดินด้วยเชื่อชื่อว่ามีสภาธิสมาธิในฐานะที่เราเป็นผู้เดินไปด้วยนี่เป็นอันว่าสมาธิเราได้ดึงสองจุดแต่หากว่าเราจะไม่ใช้อย่างนั้นเราใช้เสียงที่มีการพิจารณาเป็นสำคัญในด้านมีปัสนายานหรือว่าในด้านสมถภาวนา ขณะที่เราฟังเสียงนั้นแล้วก็ค่ายคนไปตามเสียงนั้นด้วยช่วยให้มีความรู้สึกเห็นจริงเห็นจังตามธรรมะส่วนนั้นอย่างนี้ก็จะได้ผลในการพิจารณาเป็นอันว่าการเดินของเราถ้าเราไม่ภาวนาอะไรเลยก็รู้จักการเดินยะก,การเดินเรืยอการนั่งการน,นอนการยืนให้จิตรู้อยู่ ถ้าเราต้องการกําไรในส่วนนี้เราก็ภาวนาไปด้วยเราก็พิจารณาไปด้วยกรรมาฐานกองใดท่านได้จากการเดินกรรมาฐานกองนั้นเสื่อมยากั้กว่าบรรดาตนพุทธบริษัทถ้าจะนั่งอยู่หรือนอนอยู่หรือยืนอยู่ก็เหมือนกันแล้วก็ใครควรพระธรรมกรรมฐานนิองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงสั่งสอนไว้ด้วย ไม่ใช่รู้แต่นั่งแต่นอนแต่ยืนแต่เดินแต่ความจริงพระพุทธเจ้าสอนตอนนี้ให้รู้จํากัดเฉพาะว่ารู้ยืนรู้ดอนรู้เดิน,ร,ดนรู้นอนรู้นั่งพระพุทธันสอนไว้มากตอนนี้ถ้าจะพูดกันแค่นี้อย่างเดียวก็จะเป็นเรื่องสั้นสําหรับท่านไปพอเดี๋ยวจะไปเดินเฉยๆก็จะเสียเวลาเปล่า เมื่อกรรมฐา,านข้อคิดกว่าจะถึงมันก็อยู่นานถ้า <c oughs> วันนี้ยังไงยังไงมันก็ไม่ถึงแน่ในข้อตอนปลายเป็นอันว่าขอให้ท่านทั้งหลายจงเอากำไรในการเดินอยู่ก็ดีในการนั่งอยู่ก็ดีในการนอนอยู่ก็ดีในการเยืยนอยู่ก็ดีด้วยการพิจารณาหรือภาวนาสมถกรรมฐา,านมีปัสนา,ากรรมฐา,านปโ้โย ตัวอย่างพระบ,บาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวราชการปัจจุบันที่พระองค์เ็งทรงเคยทรงตัดว่าเวลาผมเดินไปไหนว่าจาก,กิจผมจะเดินเวลาหนึ่งชั่วโมงผมก็เ,เทปสะพายไปด้วยเปิดเทปฟังฟังสองหน้าฟังไปฟังรู้เรื่องแล้วก็ทรงคิดตามด้วย ถ้าต้องการเดินสองชั่วโมงก็ฟังเทปสี่หน้านี่พระองค์ทำอย่างนี้ในเวลาที่พระองค์ทรงว่างอยู่พระองค์เวลาประทับนั่งหรือประทับนอนพระองค์ก็ทรงเปิดเทปฟังเพื่อจิตไม่ว่างจากกุศล นี่สำหรับบรรดาท่านพุทธศาสนิกชนถ้าจยาพูดกันไปเรามีกำไรมากกว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเพราะว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีพระราชภาระมากกว่าจะมีภาร,ระว่างใช้กำลังจิตได้จริงๆก็แสนย,ย,ยากใช้เวลาตอนดึกสำหรับพวกเราเราพุทธบริษัทมีเวลาตลอดวนัน ยิ่งเวลานี้งานก่อสร้างหมดไปแล้วจะเหลืออยู่ก็เป็นภารากิจของช่างเราจะมีงานอะไรบ้างก็เล็กๆน้อยๆเวลานั่งอยู่ก็ดียืนอยู่ก็ดีนอนอยู่ก็ดีเดินอยู่ก็ดีเราก็ควรจะฟังเสียงธรรมะไปด้วยหรือว่าถ้าไม่ฟังเสียงธรรมะก็ใช้เวลานั้นพิจารณาหรือภาวนาไปด้วย อย่าปล่อยกำลังใจของเราให้ว่างอยู่โดยไร้ประโยชน์ถ้าจิตของท่านว่างอยู่จากการภาวนาและพิจารณาก็ถือว่าท่านขาดทุนเพราะเวลาของท่านมีมากโดยเฉพาะอย่างยิ่งอิทธิบาทสจารณะสิบห้าบารมีสิบเป็นเรื่องสำคัญอย่างยิ่ง โดยเฉพาะที่มีความสำคัญที่สุดก็คือบารมีสิบระการต้องให้ติดใจบรรดาท่านหลายอยู่เป็นปกติแลว้วควบคุมด้วยิบาทิสิรายการและมัตตวางด้วยจรณะสิบห้ถ้าจิตของท่านหลายทรงอยู่อย่างนี้แล้วท่านจะใช้คำภาวนาหรือพิจารณาอะไรก็ตามความรู้สึกจะเป็นสมาธิได้ง่าย และอารมณ์ของวิปัสสนาญาณก็จะแจ่มใสผลประโยชน์จะพึงเกิดกับท่านตอนนี้เราก็มาหันกันว่าทิฏยาบทที่องค์สมเด็จพระบรมสุคตทรงตรัสว่าในขณะที่เรานั่งอยู่ก็ดีเรายืนอยู่ก็ดีเราเดินอยู่ก็ดีเรานอนอยู่ก็ดีนอกจากจะมีจิตกําหนดรู้แล้วองค์สมเด็จพระบระทิพแก้ว ทรงแนะนำในด้านวิปัสสนาญาณไว้ด้วยเป็นอันว่าการรู้ยืนรู้เดินรู้นอนรู้นั่งนี่เป็นสมถะภาวนาตัวทรงอารมณ์รู้เป็นตัวสมาธิเมื่อจิตเป็นสมาธิก็ใช้ปัญญาพิจารณาไปเลยเป็นกล่าวว่าพิสุย่อมพิจรารณาแห่งกายในกายบ้าง้เป็นภายในบ้าง พิจารณาเห็นกายในกายเป็นกายภายนอกบัางก็หมายความว่าดูตัวเราเองบ้างดูตัวของบุคคลอื่นบ้างดูตัวเราเรียกว่าพิจารณาในในกายของเราถ้าดูบุคคลอื่นก็ชื่อว่าพิจารณากายของบุคคลอื่นรีกว่ากายภายนอกนั่นกล่าวว่าย่อมพิจารณาเห็นกายในกาย ทั้งภายในทั้งภายนอกบา้างเพื่ดูทั้งกายเราและกายเขาดูตรงนี้โดนตรงไหนกันถ้าเราจะดูด้านสมถะภาวนาก็เห็นว่าร่างกายนี้เต็มบริความสุขบุตเมื่อการสามิบสองมิจาระปัสสาวะน้ำเลือดน้ำเหลืองน้ำหนองมันเต็มบวีความสุขบุตนี่ดูแบบสมถะภาวนา ร่างกายนี้จะมีความตายเป็นที่สุดไม่สามารถจะทรงอยู่ได้ทั้งกายเราและกายเขาอันนี้ถ้าดูแบบธรรมดาก็ดูว่าร่างกายนี้เต็มไปด้วยอนิจจังหาความเที่ยงไม่ได้ร่างกายเป็นทุกขังเป็นปัจจัยของความทุกข์ร่างกายเป็นอนัตตามีความตายเป็นอนิสุด อย่างนี้มันเป็นธรรมดาของร่างกายซึ่งไม่มีใครจะสามารถหลีกเลี่ยงไปไดน้นี่กล่าวต่อไปว่าย่อมพิจารณาเห็นธรรมดาคือความเกิดขึ้นในกายบ้างนีน่ให้พิจารณาว่าร่างกายของเราในตอนแรกออกจากคัรมารดามันเล็กนี่ต่อมามันเกิดขึ้นม,มีอาการเพิ่มเติมในอวัยวะภายใน <c oughs> หมายความว่าสร้างอวัยวะภายในที่มันมีอาการ32ครบมันค,ค่อยๆโตขึ้นทีละน้อยๆน,นี่สแสดงว่ามันไม่เที่ยงถ้ามันเที่ยงจริงๆมันก็ต้องเป็นเด็กอยู่อย่างนั้นนี่เป็นอันว่าร่างกายไม่สดสภาพมันโตขึ้นนี่ก็กล่าวต่อไปว่าย่อมพิจนนารณาเห็นเป็นธรรมดาว่าร่างกายมันเสื่อมไปบ้าง นี่เป็นว่าร่างกายนี่ตามธรรมดาของมันมันมีความเจริญขึ้นจากความเป็นเด็กและพร้อมกันนั้นมันก็มีความเสื่อมเสื่อมตรงไหนเพราะว่าของเก่าหมดไปของใหม่เข้ามาแทนที่ในขณะที่เป็นเด็กถ้าไม่มีอาหารเข้ามาหล่อเลี้ยงมันก็ตาย แต่ว่าที่มันไม่ตายเพราะมีอาหารใหม่เข้าไปเหลาเลี้ยงแต่ความจริงของเก่ามันก็เสื่อมสลายไปของใหม่เข้ามาแทนที่นี่เรียกวันเกิดขึ้นมาแล้วมันก็เสื่อมไปมันเกิดขึ้นมาความเกิดกับความเสื่อมขึ้นมามีพร้อมๆกันเมื่อของใหม่เข้าไปของเก่าหมดไปนี่ของใหม่ทําให้เกิดของเก่าทําให้เสื่อมนี่เป็นตอนเด็ก นี่มาถึงความเป็นผู้ใหญ่เมื่อร่างกายเราเข้าถึงความเป็นหนุ่มเป็นสาวที่ว่ามันจเจริญเต็มที่แล้วตอนนี้ใบมันก็เริ่มมีความเสื่อมถอยหลังลงไปมีความทุดโทรมลงแก่ลงไปทีละน้อยละน้อยนี่เป็นอาการเสื่อมอย่างนี้ท่านบอกว่าให้ถือว่าเป็นเรื่องธรรมดาของมันไม่ใช่เรื่องที่เราจะเป็นเจ้าขี้เจ้าการ เข้าไปบังคับว่าจงยาแก่จงยาเสีอมจงยาเริงขึ้นเป็นปกติถึงแม้ว่าเราจะคิดอย่างนี้เราจะทําอย่างนี้มันก็เป็นไปไม่ได้เพราะธรรมดาก็เป็นอย่างนั้นเมื่อธรรมดามันเป็นอย่างนั้นเราก็ทําใจเบลเบิดขาว่ามันจะเจะเริญขึ้นก็เรื่องของมันมันยาเสื่อมไปนี่มันก็เรื่องของมัน และพระองค์ทรงตัดต่อไปว่าย่อมพิจรารณาเห็นธรรมดาคือความเกิดขึ้นและความเสื่อมไปภายในกายนี่ถือว่าความเกิดขึ้นก็ดีความเสื่อมไปก็ดีมันเป็นปกติธรรมดาเขามันเราไม่ยุ่งตัวไม่ยุ่งเขาเรียกว่าสังขารุปเกขาย,ยาน <c oughs> หรือว่าวางเฉยในร่างกายนั้นเสีย วันนี้เมื่อธรรมดาของมันเป็นอย่างนี้มันก็เป็นอย่างนั้นมันจะเจริญก็เชิญเจริญขึ้นมันจะเสื่อมก็เชิญมันเสื่อมมันเป็นเรื่องของมันถ้าพูดว่าเรื่องของมันถ้าเราจะกล่าวว่าถ้าเราคําว่าเรานี่มันเป็นใครก็ต้องตอบว่าเราคือจิตที่เข้ามาศส่กายอยู่ชั่วคราวเท่านั้นร่างกายเป็นเรือนร่างที่อาศัยชั่วคราว ในร่างกายอบ้านหลังนี้มันมีความเสื่อมเป็นปกติเราก็ย่อมรู้ในการเสื่อมก็คิดว่าอาการเสื่อมเข้ามาอย่างนี้มีเป็นธรรมดาในไม่ช้ามันก็จะพังนี่ต่อไปต้องกล่าวว่าก็หรือสติว่ากายนี้มีอยู่เข้าไปตั้งอยู่เฉพาะหน้าแค่เธอเท่านั้นแต่ว่าเพียงแต่สักแต่ว่าเป็นที่ร้อย่ นี่หมายความว่าองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าให้วางภาระในกายเสียเพราเจ้ากายนี้มันเหมือนกรบตุกตาที่วางอยู่ข้างหน้าของเราเมื่อตัวตานี้มันไม่ใช่เราไม่ใช่พวงเราเราก็ไม่สนใจอะไรมันคำว่าไม่สนใจในที่นี้ก็หมายถึงความว่าเราไม่ได้ผกูกไม่ได้พันมันจนเกินไป มันจะทรงอยู่ก็เชิญทรงอยู่มันจะพังก็เชิญพังมันไม่ใช่เรื่องของเราเรื่องของเรามีอย่างเดียวถ้าร่างกายทรงอยู่เราก็ทนุรบำรุงเพื่อเป็นที่อาศัยเพื่อทางกำลังใจของเราให้บริสุทธิ์โดยรู้จากสภาวะตามความเป็นจริงฟังของท่านไปก่อนท่านกล่าวว่าเพียงเดยวสักว่าเป็นที่อาศัยเป็นที่ระลึก แลนั่นบอกว่าร่างกายนี้ให้มันเป็นที่อาศัยที่ระลึกระวีความรู้สึกเท่านั้นท่าน,นบอกว่าต่อไปว่าย่อมไม่ติดอยู่ด้วยย่อมไม่ยึดถืออะไรด้วยและก็ไม่ยึดถืออะไรทุกอย่างในโลกเสียด้วยีิสูดทั้งหลายีิสูจย่อมพิจารณ้กายในกายในึ่งอย่างนี้นี่เมื่อสรุปความแล้วองค์สมเด็จพระบพิตรแก้ว ก็ทรงแนะนําให้บรรดาท่านทั้งหลายเห็นว่ากายนี้มีตามปกติมีความเสื่อมขึ้นในเบื้องต้นมีความเกิดขึ้นในเบื้องต้นมีความเสื่อมขึ้นในเบืรกลางมีการสลายตัวไปในที่สุดแล้วก็ทําจิตรู้สึกว่ามันเป็นของธรรมดาของมันเป็นอย่างนี้มันเป็นแบบเพียงที่อาศัยของเราชั่วคราวเท่านั้น จงอย่าติดในกายเสียเลย <c oughs> ว่ากายนี้จะแก่ก็เชิญแก่กายแยพังก็เชิญพังแล้วนอกจากนั้นก็จงอย่าไปยึดถืออะไรทั้งหมดในโลกด้วยคือเราไม่ยึดถือกายว่าเป็นเราเป็นของเราด้วยไม่ยึดถือทรัพย์สมบัติทั้งหลายในโลกนี้ว่าเป็นเราเป็นของเราด้วย ทรัพย์สมบัติทั้งหลายที่เราหามาได้แล้วก็ถือว่าเป็นแต่เพียงเครื่องอาศัยชั่วคราวในสมัยที่มีชีวิตอยู่เท่านั้นหากว่าบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านมีอารมณ์อย่างนี้เป็นปกติท่านเรียกว่าสังขารุปเปขายาคือวางเฉยในขันห้า เมื่อวางเฉยในกันห้าจิตยอมรับนับถือกฎของธรรมดาความหวั่นไหวในขณะที่กายจะพังย่อมไม่ปรากฏแก่จิตของเราความหวั่นไหวในเมื่อเราจะจากทรัพย์สินทั้งหลายหรือบุคคลปฏิรัก์ก็ย่อมไม่มีในจิตของเราเพราะเรามีความรู้สึกอยู่ว่ากายเราก็ดีกายของบุคคลอื่นก็ดี มันไม่ใช่ของเรามันไม่ใช่ของเขามันเป็นที่เป็นจุดที่อาศัยเป็นเรือนที่อาศัยเพียงชั่วคราวเท่านั้นแล้วก็เราล่ะตาขืนเราจะมีร่างกายอย่างนี้ต่อไปความเดือดร้อนความเป็นทุกข์ก็ย่อมปรากฏอีกถ้าราวางภาระคือร่างกายเสียได้ตามพระมบาลีที่กล่าวว่าเตสังบูปสมุสขโข หนึ่งแปลเป็นใจกว่า,วาการเข้าไปสงบก,กายนั่นชื่อว่าเป็นสุขก็หมายความว่าเราเป็นผู้ไม่มีกายเราเป็นผู้ไม่ยึดถือกายเราเป็นผู้ไม่ยึดถือทุกสิ่งทุกอย่างในโลกเราไม่มีความผูกพันในโลกทั้งหมดจะเป็นเราร่างกายของเราก็ดีร่างกายของเขาก็ดีสัพววัตถุก็ดี วงความว่าโลกนี้ไม่มีอะไรเป็นเป็นนิจจังคือว่าเป็นโลกนี้มีอันที่จะต้องสลายตัวไปในที่สุดเรามีอารมณ์ไม่ยึดไม่ถืออย่างนี้ถ้ารียจะกล่าวกันตามภาษาบาลีชัดๆก็สแสดงว่าองค์สมเด็จพระสงฆ์สวัสดิโสภาคให้เราจเจริญสกายทิฏฐิทำลายมานะทิฏฐิความถือตัวถือตน ความยึดถือร่างกายว่าเป็นคนเป็นสัตว์เสียหมดตามที่องค์สมเด็จพระบรมสุคตกล่าวว่าท่านผู้นั้นทำลายอวิชชาคือความโง่สิได้เมื่อทำได้ถึงจุดนี้ก็สแสดงว่าท่านหลายมีจิตเข้าถึงความเป็นอราาธบลชื่อว,ว่าเป็นพระอริยะบุคคลในพระพุทธศาสนาอรบ,บรนดาบรรดาเพื่อนบิสุทั้งหลายโดยทพน,นา สำหรับเวลาที่จะแนะนำกันในวันนี้ก็หมดลงแล้วต่อไปนี้ไปก็บรรดาท่านหลายพยายามทรงกายตามอัยาริยของท่านจะนั่งก็ได้จะยืนก็ได้จะเดินก็ได้จะนอนก็ได้และจงทำจิตใจของท่านให้ทรงสติสัพจัญญะตามธรรมคำสั่งสอนที่องค์สมเด็จพระจินาวรบรมศาสดสันดาสมาสัพพัทเจ้าทรงสอนไว้ เป็นไปตามอัตยาสายของท่านจนกว่าจะถึงเวลาที่ท่านเห็นสมควรสวัสดี